เรื่องเล่ายุค แปดสิบ นะครับ วันนี้จะเสนอ เกี่ยวกับตะเกียงนะครับ ยุค แปดสิบ ก็ประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็สมัยนั้นนะครับ ไฟฟ้าเพิ่งจะเริ่มมีกันนะครับ มีน้อยมากเลย สมัยนั้นก็จะใช้ตะเกียงนะครับ ตะเกียงแล้วก็น้ำมันก๊าซนะครับ น้ำมันเบนซินก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามานะครับ น้ำมันเบนซิน น้ำมัน สมัยก่อนก็จะเรียกโซล่านะครับ ก็เพิ่งจะเข้ามา ส่วนมากก็ใช้น้ำมันก๊าซนะครับ ตะเกียงบางบางคนก็ทำเองนะครับ ไส้ตะเกียง ก็ทำเองมั่ง ส่วนมากไส้ก็จะใช้ผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มเก่าๆนะครับ คุณสมบัติของผ้าห่มนะครับ จะ ติดไฟแล้วก็ ไม่เป็นขี้เถ้า ไวนะครับ จะดูดซับน้ำมันแล้วก็ ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงเข้าไปนะครับ ยุคนั้นนะครับ ก็มืดมาก็จะนอนกันนะครับ มืดมาก็จะเข้านอนหนึ่งทุ่มนี่มืดก็นอนกันแล้วเพราะไฟไม่มี ต่างคนก็ต่างเข้าบ้านนอนนะครับ ไม่เหมือนกับสมัยนี้ บางคนก็ใช้ปี๊บนะครับ ปี๊บเก่าๆตัดมา บังบังลมครับสำหรับบ้านที่ยังไม่มีตะเกียง ตะเกียงเจ้าพายุแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ ตะเกียงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใช้ไส้บางคนก็ทำเอง บางคนก็ใช้ขวดนะครับ แล้วก็เจาะฝา อย่างอย่างนั้นนะครับ แล้วก็บางบ้านก็ใช้เทียนครับ แต่ใช้เทียนจะเปลือง สมัยนั้นนะครับ ยุคนั้นมืดมาก็นอน หรือไม่ก็จะ ถ้าหน้าหนาวก็จะจุดไฟนะครับ จุดไฟ จุดไฟผิงแล้วก็หาหัวเผือกหัวมันนะครับ มาเผาแล้วก็กินกันนะครับ ก็ชีวิตก็จะเรียบง่ายนะครับ แค่ไอหัวเผือกหัวมันนะครับ ก็จุดไฟผิง แล้วก็เอามาโยนโยน เผาแล้วก็ จะนั่งคุยกันแป๊บแล้วก็เข้าบ้านนอนนะครับ ก็ต่างกับสมัยนี้ครับ สมัยนี้ก็ สามทุ่มสี่ทุ่มนี่ ก็รถยังวิ่งอยู่ยังวิ่งกันอยู่บนถนนยังหาอะไรกินกันอยู่เลยนะครับ สมัยนั้น มืดมาก็นอนนะครับ สองทุ่มนี่โอ้โหถือว่าสุดๆแล้วครับ ก็ยุคนั้นก็ประมาณสี่สิบปีที่แล้วนะครับ แล้วพอมาอีกยุคหนึ่งก็เริ่มมีไฟฟ้าเข้ามา สมัยนั้นนะครับ ไฟฉาย ไฟฉายก็เริ่มจะมีนะครับ แต่ไฟฉายอ่ะจะใช้เป็นถ่านทั้งนั้นเลย จะคือถ่านแบบเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยน ถ่านหมดก็ไปซื้อถ่านมาใหม่ ไม่มีแบบเสียบปลั๊กแบบสมัยนี้นะครับ มืดมาก็จะมีเสียงจิ้งหรีดนะครับ